เมื่อกี้มันจะนอนแล้วนะคะแต่นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้แปรงฟัน เอาจริงๆไม่ได้นึกขึ้นได้หรอกเพราะว่าได้กลิ่นปากเพราะเมื่อเย็นกินส้มตำไปนะคะไหนๆก็จะแปรงฟันแล้วเดี๋ยวเบสมาแนะนำยาสีฟันที่เบสใช้แล้วเบสรู้สึกว่าว้าวดีกว่า แต่ตอนนี้ขอไปแปรงฟันก่อนไม่ไหวแล้วเหม็นอ้า ชื่อ ตัวนี้นางมีชื่อว่ายาสีฟัน dentamate dentamate นะคะทุกคน เจ้าตัวนี้นางมีสองสูตรนะคะ มีสูตรสีฟ้าและสูตรสีเขียวค่ะ แต่เบสใช้เป็นสูตรสีฟ้าค่ะ เป็นสูตรเข้มข้น ใช้ปริมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นค่ะฟันกันดีกว่าค่ะ อืม เขินนะมานั่งแปรงฟันให้ทุกคนดู นี่ คือฟันขาวขึ้นจริงๆนะคะตั้งแต่ไปใช้ตัวนี้ แล้วคือจะบอกว่ากลิ่นปากนางไม่มีเลยเว้ย ใครสนใจอยากลองนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ Tesco Lotus ทุกสาขาค่ะ แล้วมาอวดฟันขาวกันนะคะ เออลืมบอกคือเป็นคนใส่รีเทนเนอร์นอนทุกวันนะคะ คือตื่นเช้ามามันไม่มีกลิ่นปาก มันเลิศตรงเนี้ยแหละ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วปะ